ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานการย้ายบ้านนะครับผมแบบนี้นะครับก็เป็นการเลื่อนเลื่อนบ้านนะครับออกมา เอ่ออันนี้นะครับก็จะมีเขา ที่แรกแคะแซะแงะนึกว่าจะต้องเป็นล้อนะครับที่ต้องเอามาเลื่อนนะครับพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆก็นี่นะครับสำหรับวิธีการเลื่อนบ้านนะครับนี่หัวหน้าช่าง
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ช่างสวิตครับผม
ช่างสุวิทย์นะครับผมบ้านเอ่อที่ทำการอยู่ที่ไหนพี่
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ
ครับผม
มาถึงกำแพงเพชร
ครับ
ไปทุกที่นะ
ครับทุกที่ครับ
ไปทุกที่นะครับผมก็ทำการย้ายแบบนี้อันนี้เดี๋ยวย้ายยากหรือย้ายง่ายพี่
ครับ ก็ไม่ยากหรอกครับ
ไม่ยากแต่จริงๆแล้วมันอยู่ข้างในเราก็ต้องเลื่อนออกมาก่อน
ครับ
เลื่อนออกมาเพื่ออะไร
ไปเอารถมาใส่ครับเพื่อ
ให้พ้นสายไฟด้วย
พ้นสายสายไฟด้วยครับ
นี่นะครับผมจริงๆแล้วต้องดูขั้นตอนการทำไปด้วยนะครับนี่ แคะแซะแงะเองนึกว่าใช้ล้อนะครับแต่ไม่ใช่นะครับพี่เขาใช้เหล็กเลยนะครับภาษาช่างเรียกว่าอะไรพี่ ล้อล้อเหล็กเนี่ยนะ นี่ง่ายๆเลย
นั่นเลื่อนแล้วน้องตั๊ดดูสิน้องตั๊ดไม่ดูอ่ะ น้องตั๊ดดูสิเลื่อนแล้ว เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว น่ะน้องตั๊ดเห็นไหม เลื่อนแล้วไม่ต้องเก็บหม้อเก็บไหมเลยเห็นไหม
ก็นี่นะครับเลื่อนไปนะครับก็ต้องคอยใส่ล้อวางล้อข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่คอยใส่นะครับมันจะหลุดแล้วมันก็จะร่วงนะครับผมก็ค่อยๆทำไปแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับประมาณสามเมตรนะครับสามเมตรออกจากจากที่เดิมนะครับที่เดิมจะชิดอยู่กับตัวบ้านเลยนะครับอ่า ก็อันนี้เกิดอะไรขึ้นพี่ อะไรนะ มันลอย
ครับ
หมายความว่ามันคนละระดับแล้ว
ครับผม
นะครับก็ต้องทำการยัดหรือยึดนะครับเอาให้มันได้ถึงขาขาขาเสาใช่ไหมพี่
ครับผม
ก็อันนี้นะครับช่างทำการยัดแล้ว
ไม้ให้มันสูงขึ้น
อ๋อนะครับช่างบอกว่านะครับถ้าไปคนละระดับแบบนี้นะครับต้องทำการยัดไม้แผ่นเนี่ยให้มันได้ระดับของเอ่อเสาต้นอื่นนะครับเพราะไม่งั้นมันจะหลุดใช่ไหมพี่
ครับ มันจะแตกครับ
นี่นะ มัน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 เขาเรียกว่ามันจะกลายเป็นคนละระดับไปนะครับ เห็นหรือเปล่าเชือกข้างในอ่ะ
เนี่ยแล้วเขาขยับบ้านออกมาข้างนอก
นี่เจ้าของนะครับเจ้าของ
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านกาแฟสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับอันนี้ทำ
สวัสดีครับพี่แกครับผม
อันนี้นึกยังไงถึงให้ช่างมาย้าย
อ๋อ ตอนนี้เราได้สร้าง กิโลรับซื้อไม้ยูคาไม้เบญจพรรณที่แปดหลังนะครับหมู่เก้าบ้านปล้องทองพัฒนานะครับตำบลกุดเทียอำเภอเมืองกำแพงเพชร อันนี้
กำแพงเพชร
ครับผม
อืม
ที่หมู่เก้าตำบลกุนทีนะครับ
เรียกว่าเราจะรับซื้อไม้แหละ
อ่าเราจะรับซื้อไม้
อ่าก็จะมาคอลแลบด้วย
เรา ครับ
นะครับอันนี้ช่อง YouTube พี่ชื่อช่องอะไร
เลขาบอมครับ
เลขาบอมนะครับฝากไปกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับก็อันนี้จุดประสงค์ของพี่จะไปทำอะไร
ครับผม อืม คือเราสร้างตาช่างไว้มีงบประมาณอยู่สามแสนห้าเราสร้างไว้แล้วสามแสนห้าตอนนี้งบหมดครับ
ครับ
งบหมดก็เลยกลับมา
อ๋อ ไม่น่าเชื่องบหมดนะ
ฮะ <laughs> ก็เลยกลับมาดูที่บ้านแล้วอ้าวบังเอิญมีร้านกาแฟอยู่ที่บ้านพอดีเลยนะครับซึ่งห่างจากหน้างานที่เราจะเอาไปอยู่สามกิโลเมตร ก็เลย
อ่า
ศึกษาดูว่าเขาจะเอาไปยังไงโดยที่ เราไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับเรามีวัสดุอยู่แล้วเราสร้างไว้แล้ว
เรียกเรียกว่าเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินอีกว่างั้นเอานี้แหละไปทำ
ใช่ใช่ครับ ใช่เอาที่มีเอาเอาตัวเนี้ยไปเป็นออฟฟิศเลยครับเอาร้านกาแฟนี้ไปเป็นออฟฟิศ
นะครับ ก็เลยเรียกแคะแซะแงะมาถ่ายให้ดูว่าวิธีการยกย้ายบ้านแบบนี้
ครับ
ทำยังไง
ใช่ครับ
นี่นะครับไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับช่องผมแหละนะครับก็เป็นช่องที่ทำงานเกี่ยวกับบ้านนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ออกมาง่ายๆนะพี่นะ
ครับผม ครับ ครับ
ออกมาหมายความว่าไงพื้นที่มันไม่เท่ากัน
อ่า
นะครับ
ตอนนี้ตอนแรกพื้นที่ตรงนี้จะติดต้นต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับ
อ่าตัดออก
แต่ก่อน แต่ก่อนหลังนี้จะ ชนบ้านเอ้ยชนต้นไม้แล้วก็ข้างบนชนสายไฟซึ่งซึ่งเราก็มีแมคโครแต่ไม่สามารถทำงานได้เราไม่สามารถที่จะยกมันได้เพราะมันติดสายไฟเราเราก็เลยให้ช่างเนี่ยครับ
อ่า มาเลื่อน
มาเลื่อนออก
มาเลื่อนแล้วทีนี้ช่างต้องยกย้ายให้เราด้วย
ใช่ครับผม
เออ เอาละเอาละ ขาดแล้วขาดวะขาดขาดขาด
ก็นี่นะครับทำการเลื่อนออกไปนะครับเป็นระยะที่ได้แล้วนะครับเนื่องจากนะครับให้พ้นสายไฟนี่นะครับก็ อันนี้หลังจากนี้ไปนะครับก็จะยกขึ้นนะครับยกให้ลอยแล้วก็จะทำการ เอารถ ถอยเข้ามาเสียบเพื่อที่ทำการยกไปนะครับแต่ขั้นตอนการยกไปดูพร้อมกันครับ ก็นี่นะครับผมฮะ เรียบร้อยเลื่อนออกมาแล้วนะครับก็ตั้งขานะครับสามเกอนะครับเพื่อนกันเอ๊ะสามเกอนะครับก็ทำทำท่านะครับ ตึงเอาไว้นะครับก็ใช้หลายตัวอยู่กี่ตัวเนี่ยช่าง
ไหนครับ
เนี่ยสามเกอเนี่ยใช้กี่ชุดครับ
แล้วก็สิบห้าแหละครับ
สิบห้านะ
ครับผม
รอบบ้านเลยนะ
ครับผม
นี่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเขาจะชักขึ้นพร้อมกันนะครับโดยการดึงลอกนะครับดึงลอกพร้อมกันนะครับมันก็จะขึ้นขึ้นพร้อมกันนะครับนี่ช่างกำลังวัดนะครับว่าระดับการขึ้นนี่เท่าไหร่นะครับจะขึ้นพร้อมกันนะครับเทคนิคและวิธีการทำนะครับ เอ่อไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะครับเฉพาะตั้งอันนี้ก็ กินเวลามากมายนะครับก็จะจะต้องยกขึ้นพร้อมกันนะครับเอ่อบ้านจะได้ไม่เสียศูนย์นะครับจะได้ไม่โคลนนะครับ นี่นะครับก็สำหรับอุปกรณ์ของช่างสุวิทย์นะครับก็ ตัวล้อเลื่อนนะครับขึ้นรถแล้วนะครับเพราะว่าหมดหน้าที่แล้วนะครับก็เตรียมขึ้นรถเลยนะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับตัวลอกนะครับสำหรับลอกนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ นะครับพี่สุวิทย์บอกว่าเฉพาะลอกก็แปดสิบตัวเข้าไปแล้วนะครับตัวละกี่ตันเนี่ยพี่
ตันครึ่งครับตันครึ่ง
ตัวละตันครึ่งนะครับผมแปดสิบ
สามตันก็มี
สามตันก็คือตัวใหญ่แหละนะครับรับน้ำหนักเยอะสำหรับเป็นบ้านปูนเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับก็อันนี้เป็นล้อเลื่อนแหละต้องใช้นะครับ
เขียนไว้ สี่สิบนิ้ว
เอาซอกมาเนี่ย ว่าจะไปถีบพาขวดไปถีบซอกเลย
เอาไว้ทางยาเลย
เอาผ้ามา
ก็นี่นะครับวิธีการดึงนะครับก็จะต้องดึงนะครับนี่ที่เขาขีดไว้นะครับทีละขีดทีละขีดนะครับ เพราะว่า เขาทำไว้ทุกทุกขานะครับก็จะได้ยกให้เสมอกันนะครับจะได้ไม่เอียงไม่โค่นง่ายนะครับ ก็นี่นะครับเริ่มทำการนะครับไล่ดึงนะครับ อ่าไล่ดึงนะครับก็ให้ได้ขีดที่กำหนดกันไว้นะครับ นี่นะครับช่าง ช่างก็เดินไล่นะครับ เดินไล่ดูนะครับว่าตัวไหนที่ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงก็ดึงนะครับเขาไม่ได้ขึ้นทีเดียวแบบเเยอะๆเลยนะครับขึ้นทีละหน่อยละหน่อยนะครับนี่นะครับคนไม่ต้องใช้เยอะนะครับก็ใช้ช่วยกันเดินดูเอานะครับว่าตัวไหนขึ้นไปได้ระดับแล้วก็ขยับขึ้นไปอีกนะครับนี่ เขาบอกว่า นะครับก็จะมีคนคอยให้จังหวะอยู่ว่า เอ่อขึ้นไปขีดสองนะครับ ขีดสองนะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่ ตรงหัวเสาที่เขาขีดไว้นะครับนี่ นะครับเนี่ย
โอ้จะไปสามแล้วเนาะ
ตรงสองแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็
โอ้เดี๋ยวไปสาม
จะขึ้นไปด้วยกันนะครับขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
โอ้ ลุงก่อนน้อง
นะครับอันนี้ อันนี้เกิดอะไรขึ้นพี่สวิทย์
ครับความสูงไม่เท่ากันครับ
ความสูงไม่เท่ากันนะครับก็เลยต้องใช้ระดับน้ำระดับเลเซอร์นะครับมาช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นผลนะครับถ้าความสูงไม่เท่ากันนะครับจะทำให้บ้านเกิดการบิดนะครับบิดตัวนะครับ ก็เลยต้องทำให้ ใช้ ระดับดูด้วยนะครับว่าตรวจเช็คนะครับให้มัน ได้ระดับเท่ากันนะครับนี่พี่สวิทนะครับ คุมงานเองเลย ตอนนี้นะครับระดับที่ยกลอยขึ้นมานะครับจากพื้นนะครับ ประมาณห้าสิบเซนกว่าแล้วนะครับผมอ่านี่นะครับก็ลอยเท่าๆกันเลยนะครับ นี่นะครับระดับความสูงที่ยกขึ้นมานะครับ อ่ายกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับหนึ่งเมตรสามสิบเซนก็จะเป็นอ่าจากพื้นนะครับจากจากจากพื้นตัวนี้นะครับถึงเสานะครับถึงถึงเสาด้านบนที่ยกขึ้นไปนะครับประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับอ๋อด้านล่างนะครับช่างก็จะทำการเอาเอาเสาออกเสาเสริม นะครับเอาเสาออกนะครับเพื่อที่จะเอา รถเทรลเลอร์นะครับเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับก็จะยกย้ายนะครับลักษณะแบบนี้
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ